วันนี้จะไป DisneySea ถึงฝนจะตกแต่ว่าเราก็จะไปนะคะ เพราะว่าเราอยากไป เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าเล่นอะไรแล้วก็เล่นยังไงตอนฝนตก ชุดวันนี้ โอเค ฝนจะตกไหม โอ้ ฝนตกอะฝนตก โอเคเดี๋ยวเราจะไปทางนี้ Let's go จะไปซื้อตั๋วรถไฟก่อนนะคะทุกคน ค่ะจริงๆมันจะมีแบบน่ารักแต่ว่ามันไม่ได้ซื้ออันนั้น อืมก็จะได้แบบนี้มา จะไปซีนะคะ แต่ว่าคุณไม่เบียดเลยนะทุกคนมีที่ยืนถ่ายรูปในรถไฟด้วยอ่ะ เลิศ อยู่บนรถไฟ ที่กำลังจะถึง DisneySea แล้ว จะบอกว่าในรถไฟอะดูดิ มันมันไม่แน่นนะแล้วก็เออดีนะ เราได้ถ่ายรูปด้วยอะถ้าเกิดสมมติว่าเรามาในวันที่ฝนไม่ตกใช่ไหมเราก็อาจจะ ไม่ได้ถ่ายรูปแบบเห็นเต็มตัวขนาดนี้ เขาบอกมือด้วย กำลังเดินเข้าไปแล้ว ฝนตก ฝนตกเวะ ทางนี้ล่ะ ทุกคนนะเข้ามาแล้ว ลมแรงมากทุกคนเข้ามาแล้วค่ะ กัน โอเคเดี๋ยวจะไปซื้อเครื่องหอก่อนนะเราก็จะไปต่อแถวเล่นเครื่องเล่นแล้วทุกคนอุ้ย ใช่ไหมโซนใหม่ปะโซน Frozen ทุกคนนะแบบผู้ประสบภัยเลยมาเล่น Volcano นะคะ เพราะว่ารอห้าสิบห้านาที เท่านั้น เฮ้ แถวอยู่ไหนหรอ Oh my god นี่นะคะอันนี้ จะไปเล่น Journey of the Earth เพราะว่ามันล่มเลยนะคะถ้าจะเล่นอันนี้
諸君を選び、ここに招待するのはこの私。今から諸君には、地底に広がる実に不思議な自然の世界を見てもらう。それはこれまで人類の目には決して触れることのなかった驚異の世界。諸君はそこで、その恵まれた地底の環境に自分を。
เขาทำดีมากอ่ะ เย้ในที่สุดเราก็ถึงแล้ว เรามารอให้เขาเปิดประตูให้เราแล้ว โอเค ตอนนี้เราอยู่ในในทะเลหรอหรืออะไร เพราะมันสนุกดีนะ เป็นไงคะ สภาพ เที่ยวคนหนุกอ่ะทุกคนอันนี้สนุกมาก ใช่ <laughs> ขำแล้วคือ มันก็ไปกรี๊ดกับญี่ปุ่นด้วยนะกรี๊ดแบบดังว่า <laughs> สนุกมากทุกคน อืมเราไปเล่น Soarin' กันเถอะทุกคนหวาดเสียวแล้วหวาดเสียวต่อนะคะ สนุกมาก ทุกคนตอนนี้อัน อันและทุกคนตอนนี้ทุกคนจริงๆนะทางสวนสนุกเป็นผู้ประสบภัย แล้วคือเพื่อนอะก็คือเป็นผู้ประสบภัยของจริง ทุกคนลมมันแรงมากมากไปแล้ว เรากำลังต่อแถว Soarin' ค่ะทุกคน มันก็จะมีอันนี้ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะ ไปขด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 แล้วก็ลงไปข้างล่างอีก แล้วก็ไปข้างล่างอีกทุกคน ไม่รู้กี่ชั้นอะ ค่ะก็คือดูสิคะทุกคนฝนก็คือยังตกอยู่นะนี่ดูสิ ถึงจะฝนตกแต่ทุกคนสู้มาก แล้วค่ะทุกคนเข้ามา เข้ามาแล้วเย้จะไม่ต้องตากฝนแล้วนะคะ ว้าว
<laughs> 私の愛しいアレッタ、皆さんにご挨拶して。ファンタさんは夢を見ることが好きそうよ。私は物心が飛ぶことを夢見ていました。飛ぶという私の夢を多くの人と分かち合いたいと思いました。外したのです。そして空を飛び、その夢は実現する。あ、あ、 <laughs> アレッタ、ここにいる皆さんもあなたのよう。ボンビアッジョ。
ทุกคนนั้นเล่นเสร็จแล้ว Soaring ก็คือมันเหมือนพาชมเมืองเลยอ่ะทุกคน ต่อแถวตั้งนานแน่ คนหนึ่งอาจจะไปเล่นอย่างอื่นก่อนนะแล้วค่อยมาอันนี้ดีกว่า แบบ อุ้ยฝนตกอีกแล้ว เราไปหาของกินกันค่ะทุกคน ที่เขาบอกว่าเป็นซาลาเปายาวๆอ่า ผู้ประสบภัยสุดๆคือทุกคนลมมันแรงมากแบบ แต่ในนี้ดีหน่อยเพราะมันมีกำแพงสูงๆลมมันก็เลยไม่ค่อยมีนะคะ อืม ได้มาแล้ว เราได้มาแล้วนะคะ เกี๊ยวซ่า sausage bun โอเค แป้งอร่อยนะแป้งเขาอร่อย คนนี้ก็เป็นหมี ระหว่างทางเดินไปค่ะทุกคน ตอนนี้หนาวมากเลยอ่ะพอลมมาแล้วคือมันหนาวทุกคน ดูสิคะไม่มีคนเท่าไหร่ โอเค เพราะว่าฝนตกนะคะแล้วก็ลมแรงมาก โอเค โอเคลมมันเริ่มเบาแล้วเริ่มเดินได้แล้ว ทุกคนเราถึงแล้วอันปราบเซียน Tower of Terror โอเคเรามาดูกันนะคะเพราะว่าเสียงกรีดอะดังไปถึงสะพานเลยอะ โอเคตอนนี้กรีดที่ฉันก่อนนะคะเพราะว่าล่มจะพังแล้วค่ะว้า โอ๊ย คือมันเป็นอย่างนี้ตลอดทั้งทุกเวลา โอ้โอ้ลมมันคืออะไรอ่ะ โอเคเรากำลังจะได้เข้าไปแล้วทุกคน ข้างในเป็นอย่างนี้นะ
コレクションはすべてホテルの創立者、大富豪で探検家のハリソン・ハイタワーさん世が集めたものです。記者会見の録音をお聞きください。
私は莫大な金をかけ、命を危険にさらしてこ。
ทุกคนมันน่ากลัวแล้วเนี่ย ดูสิ ช่วยด้วย มันน่ากลัวทุกคนมันน่ากลัวเพื่อนเพื่อนก็เลยไปก่อนแล้ว ไปก่อนเพื่อนเลย คนทุกคนยังนิ่งอยู่ แล้วดูคนนี้ดิ เฮ้ อันนี้เราได้มาลองแล้วนะคะสามร้อยห้าสิบเยน อืม อืม อืมดูผมเลย เย่แล้วก็ถัดมาเราจะมาเล่น Toy Story Mania นะคะทุกคน ว้าว ทุกคนดูสิ มันคือสิ่งที่น้องระบาย เฮ้ยขอโทษขอโทษ Toy Story ได้แว่นด้วยค่ะทุกคน ว้าว this is the Mermaid Lagoon. Okay, it's okay, although it's raining. It's okay, everyone can walk so I can too. ค่ะ ทุกคนอาจจะกลับมาเล่นอันนี้แต่ขอตัวไปเล่นอินเดียนาโจนส์ก่อน เรารีวิวก่อน อันไหนที่เราหนุกสุด Trailer of Power หนุกหนุกที่สุด ต่อมาคือ Toy Story สนุกเหมือนกัน ได้กี่คะแนนคะ บอกเขาไปค่ะ อะไรนะ ได้กี่คะแนนคะ Toy Story
Toy Story เหรอ สูสีอ่ะ
อุ้ยคือเขาแบบสูสีเลยนะ ไม่เอาแบบเอาแบบคะแนนที่เธอเล่นยิงได้ ได้ได้แสนสาม ค่ะในขณะที่กูแปดหมื่นหนึ่ง แล้วก็แฟนที่ขิงนะคะ ก็คือชีได้แสนห้าแล้วชีก็ขิง แล้วตอนนี้เราก็มาต่ออินเดียนาโจนเรียบร้อยแล้วแป๊บเดียวได้เล่นทุกคนเพราะเหมือนทุกคนถอดใจเพราะฝนมันตกใช่ปะแล้วแบบเราเข้ามาคือเราจะได้เล่นแล้วแป๊บเดียวมาก เข้ามาข้างในแล้ว อันนี้คนที่ได้พากับแบบเราที่ต่อแถวอะเท่าๆกันเลยทุกคนมันฝนตกมันดีมาก ทุกคนเราดูอันดิ อันกลัวเว้ยทุกคนอันกลัวมากอ่ะ อันนี้คือเข้ามาแล้วเป็นอย่างนี้นะคะ เออฉันจะเข้าไปในกูสมบัติของยายแอเรียลนะคะ คือดูเจ้าชายกับหวีของเธอ Under the sea ว้าว ทุกคนเราอยู่เมืองบาดาลใช่ไหม หางงอกแล้ว ทุกคนนั้นหาสิ่งนี้ไม่เจอในตอนแรก มันคือ Ariel's Treasure เข้ามาในซอกหลืบแล้วก็เลยต้องไปถามเขา สวัสดีค่ะทุกคนกำลังกลับแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกทั้งวันมันก็จะไม่มีพลุแล้วก็จะไม่มีพาเลทอะไรเลยนะคะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็กลับไปหาอะไรกินในเมือง วันนี้สนุกมากทุกคนได้เล่นเครื่องเล่นตั้งห้าอัน ไปจุ่มกาชาปองมาแล้วฉันอยากได้ตัวนี้ในบรรดาทั้งหมด ไม่ก็ยายน้องคนนี้นะคะ ก็อยากได้ และสิ่งที่ฉันจุ่มได้คือยายตัวนี้จริงๆหมั่นไส้ชีปะแล้วที่พีคเลยแล้วก็ทุกคน ภาษาไทย ฮัลโหลสวัสดีค่ะเลย งงมากก็คืออันนี้ถ้าเกิดว่าไปจุ่มที่ เอ่อเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็คือมีหรือเปล่า น่ารักมากทุกคนเนี่ยของจริงนะคะ ตัวจิ๋วตัวตัวตัวจิ๋วแค่นี้ ถึง น้อง <laughs> คือตัวแค่นี้เองอะทุกคน
ทำให้แบบมันเป็นเป็นโซนเลย
ฮัลโหลวันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้ว อันนี้คือ ชุดของเรา วันนี้เราจะไปฟูจิ ฮ่าฮ่า ไม่เห็นเลย ตาดา โอเค ลงมาแล้วนะคะกำลังเดินไปแฟมิลี่มาร์ทเพราะวันนี้เราจะไปขึ้นรถไฟฟูจิใช่ไหม ก็เลยจะต้องหาอะไรกิน เพราะว่าไปฟูจิมันนานประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ ง่วงมาก คือจองรถไว้เช้าเช้ามากเลย แล้วเราก็ตื่นเช้ากว่าเดิมหนึ่งชั่วโมงเพื่อที่จะเตรียมตัวใช่ไหมทุกคนส่วนนะหนาวด้วย แต่ว่าเดี๋ยวพอตอนกลางวันอ่ะมันจะเริ่มอุ่นขึ้นอากาศเพราะว่ามันแดดก่อน ตอนนี้ยังไม่มีแดดก็เลยหนาวเวอร์ ตอนนี้ใช้กระเป๋าใบใหม่ด้วยนะคะ ที่เราไปซื้อมาจากโอโมเตะซันโดที่ราคาดีมาก ทุกคน เรื่องพีคก็คือเราไปผิดสถานีที่จะขึ้นบัสแล้วเราก็ตกบัสไปเลยแบบตกไปแล้วแล้วทีนี้เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการซื้อตั๋วรถไฟใหม่นะคะแล้วเราก็ต้องเลือกที่จะไปเปลี่ยนเอาเพื่อที่จะไปเอ่อฟูจิแทน พีคมาก ขึ้นผิด ลงผิดสถานี แล้วคือมัน late แน่นอนยังไงมันก็ไปไม่ทันเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องทิ้งตั๋วขาไปแล้วค่ะแต่ขากลับเดี๋ยวลุ้นว่าเราจะยังใช้ได้อยู่อีกไหม ไม่เป็นไร ก็สนุกดีขึ้นรถไฟ เย้ได้รถแล้วทุกคนได้คันนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวกำลังเช็ครถอยู่นะคะแล้วเราจะได้ไปกินข้าวกันหิวมากไม่ไหวแล้วอ่ะ นี่สั่งอันนี้น่ากินไหมทุกคนแค่ประมาณไม่ถึงพันเยนอันเนี้ย น่ากินมากหิวข้าวมากค่ะหลังจากไปเอารถ อันนี้คือแกงกะหรี่ค่ะทุกคนแกงกะหรี่ ที่เราตัดสินใจมากินร้านนี้เพราะว่ามันมีแกงกะหรี่นะคะ แล้วมันก็เป็น วิวฟูจิด้วยทุกคนดูสิวันนี้ท้องฟ้าสวยมาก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  อากาศดีมากด้วย ป๊อป ขอบคุณค่ะ Thank you. Okay, thank you. ทุกคนอันนี้คือบิลนะคะแบบ homemade มากเลย เขาจะรับบัตรไหมนะหรือยังไงเออทุกคนเมื่อกี้ไปกินข้าวมาเสร็จแล้วนะคะข้าวที่สั่งเมื่อกี้ก็คืออร่อยมากทุก คนก็คือกินหมดนะคะ <laughs> แต่ว่ายังมีคนที่ยังไม่อิ่มเท่าไหร่ค่ะ <laughs> ก็เลยกินต่อ ตอนนี้เรากำลังจะไปหมู่บ้านน้ำใสตอนแรกอยากไปที่มันเป็นสะพานใช่ไหม แต่ว่าวันนี้มันผิดแผนตรงที่ว่าเราอะตกรถบัส ทีนี้มันก็เลยทุกอย่างอะมันดีเลย์ไปหมดเลย เราจะต้องตัดหนึ่งอย่างออกนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นนะเราก็จะกลับมาเก็บเลคอะไม่ได้ ก็เลยโอเค ตัด แล้วก็เลยไปหมู่บ้านน้ำใส แล้วค่อยกลับมาเลคเพื่อเก็บเลค แล้วก็คืนรถ แล้วก็กลับไปที่โตเกียว โอ้ยเสียใจแต่ว่าฟูจิ เป็นใจกับเรามากในวันนี้นะคะ คือน้องสว่างสวยสดใส สดใสสุดๆเห็นไหมนะไม่น่าเห็น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วก็จะแปะรูป ให้ทุกคนดูนะคะ กำลังไป ทุกคนคือ เรื่องมีอยู่ว่ารถมันคันเหมือนรถตู้ที่แถวในประเทศไทยใช่ปะแล้วคือเหมือนเรากำลังขับรถให้คุณหนูนี้นะ <laughs> เยคุณหนูนี่ก็นั่งสวยแล้วคือชีทำไงรู้ไหมคะ ประตูมันค่อยๆเปิดให้ชีเปิดด้วยนะคะ คือ ชีกด ใช่คือชีกดเปิด แต่ว่ามันค่อยๆเปิด
เหมือนเอาผ่านอะ
เออแบบว่าผู้ดีอะทุกคนแล้วคือดิฉันเป็นอะไรเมียคนขับรถหรืออะไร คือที่ขับให้เยคุณหนูเยคนนี้นั่งงงมากแต่ข้างหลังอะมันมันเหลือที่มากเว้ยถ้าสมมติว่ามันมีกระเป๋าหรืออะไรเงี้ย คือนั่งสบายมาก รถยี่ห้อโตโยต้ารุ่นลูมี่โอเค
ทำไมของมัน ติดอะไร อ่ะอ่ะ
อากาศดีคู
ไม่ได้
สวยจังเลยทุกคน นี่มันคือทางที่เรากำลังไปหมู่บ้านน้ำใสนะคะ เห็นฟูจิชัดมากทุกคนวันนี้ฟูจิคือ ออกมาทักทายพวกเราเลย สวัสดีค่ะ ร้อนมากทุกคน แดดแรงมาก
ไม่แต่คือความเย็นมันไอ้ความร้อนมันไม่ได้เยอะนะ มันไม่ได้ร้อนมากเลย
อ่า
เนี่ยสิบแปดองศาเหมือนอยู่ไทยประมาณยี่สิบ
ใช่
ยี่สิบปลายปลาย
เหมือนตอนฤดูเหมือนตอนฤดูหนาวถ้าประเทศไทย
อืม
นี่คือน้ำหมู่บ้านน้ำใสนะคะ ใสจริงๆ คนมาเที่ยวที่นี่เยอะ มาก มีแต่คนจีนส่วนใหญ่นะคะ อืม แล้วก็ของกินเยอะร้านก็ซื้อของกินมาหลายอันแล้ว นี่กำลังกินมันหวานอยู่ แล้วก็ สั่งเป็นทาโกะมาด้วยล่ะ อันนี้เหรอ ตอนนี้เพื่อนกำลังอยากจะทำ อยากจะทำคอนเทนต์ คนอาศัยอยู่อ่ะ
ถามว่าชัดไหม
ไม่เห็นทั้งนั้น
คิ้ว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 เห็นไหม
<laughs> แล้วคือปากกำลังเคี้ยวอยู่ด้วยนะ ทุกคน feedback ดิ หมู่บ้านน้ำใส
ค่ะมีสตรอเบอรี่
น้ำใสใจจริง ก็ใสจริงๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าได้วิวฟูจิ ให้กำลังกลับแหละ น้ำใสไหลเย็น เห็นปลาเป็น ไม่มีไม่มีปลาอยู่
น้ำเย็นเจี๊ยบ
<laughs> อุ้ยอุ้ยเห็นฟูจิ <laughs> อันนี้คือโออิชิปาร์คนะคะทุกคน ดูเจนี่ตื่นเต้นมาก แล้วก็หันมาเจอดอกไม้ค่ะ น่ารักมาก ถ้าเกิดถ่ายยิงขึ้นไปอ่ะ คือถ่ายยิงขึ้นไปอ่ะ น่าจะสวยมากเลยดิ อ๋อ
ถ่ายคนกำลังเดินมา
Everyone, I'm freezing now. ก็คือ คือว่าที่อันเช็คมาเนี่ย พฤษภาคมเนี่ย ไม่เย็น แต่หนาวเลยตอนนี้ คือ คือสิบสี่ เมื่อกี้สิบหก คือตอนเนี้ย คืออะไรสิบสามแล้วแม่ ไม่ไหวเลยแล้วคือแบบตอนถ่ายรูปอะก็สั่น แล้วดูผมสิ ลมก็มา หนาวไม่ว่าลมอย่ามา ตอนนี้กำลัง เราไปคืนรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเรากลัวไม่ทันเรากลัวตกรถบัสเหมือนเหมือนเมื่อเช้าเรารู้สึกเข็ดหลาบนะคะแล้วเลยจะ ไปรอรถบัสที่สถานีแหละ เพราะว่ากลัวตกรถบัสอีก ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้านนะคะ โอเค เจอกันที่โตเกียว โอ้ยหนาว ค่ะทุกคนตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรากลับไปที่พักเราไปหาของกินอ่ะมันจะดึกเกิน ก็เลยมากินร้านอิซากายะอยากกินเป็นหน้าข้าวหน้าด้ง แล้วก็เขาได้ให้นี่มาด้วย เพิ่งสั่งมันปูมานะคะ กับอันนี้คืออะไรนะคะปอ
แซลมอนดอง
แซลมอนดองเขาบอกว่าถ้าถ้าไม่สบายใจก็มาย่างได้
มันเหมือนมัน ไม่แบบ
ทุกคนอันนี้อร่อยนะเนี่ย ไม่คาวเลยค่ะ ทุกคนดูสิ ขอข้าวด่วน นี่พอดีแฟนอันกินของดิบอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ เขาก็เลยต้องสั่งอะไรแบบนี้มา
เราก็เป็นต่างชาติเนี่ยนึกว่าเขาคือคนญี่ปุ่น เป็น
ไก่อะค่ะ โอเค อาหารครบแล้วในรอบแรกนะคะ ล่าสุดชีเพื่อนสั่งเพิ่มค่ะ เพราะว่ามันกระดองละร้อยสามสิบเองทุกคนร้อยสามสิบบาทนะ คือมันถูกอะแล้วเพื่อนก็เลยสั่งเพิ่มอะค่ะ แล้วก็สั่งเพิ่มเหมือนกันรอเข้ามาส่ง สั่งเพิ่มเรียบร้อยไข่ เพราะอยากกินไข่ ทุกคนคืออาณาอยากกินอีกก็เลยสั่งมาเพิ่มนะคะ คือมันราคาดีเว้ยสามารถ แล้วคนอื่นอะก็คือ หมดจานเลยเว้ย แต่ตัวฉันนั้นขอกินต่ออีก ทุกคนนั้นอยากได้ตัวนี้ตัวมิวมิวเวอร์ชันสอง
เดี๋ยวเราจะกดรับ
โอเค
อืม
โอเคคุณ เอาเลย โอ้ยไม่ได้แน่นอนอ่ะ มุมเนี้ย
มันร่วงเดี๋ยวมันก็อ่อนแรง เห็นปะแต่เขาเดี๋ยวมันก็ปล่อย โอ้แม่งหมุนไม่ได้
เราจะต้องเอาตัวนี้ให้ได้
เราเล่น
อีกประมาณสามสิบวิ
ตัวก็เล็กแค่นี้คิดอะไรเยอะ แม่งไม่หมุนด้วยนี่หว่า
เฮ้ย ได้มา เฮ้ย เอาดีๆดิ
ปล่อยแล้วมันก็ปล่อย ไกลกว่าเดิม
เวอร์ชันสองไม่ได้มา เวอร์ชันหนึ่งทำขอได้ไหมอยากได้อะอยากได้ตัวเนี้ยอยากได้อยากได้
ไม่ได้เลยน้อยเลย
แค่ร้อยเยนเอง คนว่ามันมีลุ้นปะ
ไอ้นี่มันไม่ยอมเอียงเลยอยากให้มันเปลี่ยนมุม
ทุกคน เขากำลังพยายาม มีคนกำลังพยายามอยู่นะคะตอนนี้
ไม่งั้นถ้ามันโดนหัวแม่ง ที่หัวมันไม่ได้อ่ะมันต้องคีบกลางตัว
กดกดกดอีกกดอีกกดอีก
หมดแล้ว
ว้ายว้ายว้าย
ปล่อยที่เดิม
เอ้ น้องจุ๊บ
มันร่วง